เหตุการณ์เกิดประมาณกี่โมงครับ
สามทุ่ม 15ครับ
สามทุ่ม 15
ครับเมื่อคืนนี้ครับ
เป็นเขาเข้ามาเติมน้ำมันอะไรครับ
เติมน้ำมันดีเซล B7 ครับ
เขาบอกว่าเต็มถังเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเข้าตู้เดิมช่องเดิมด้วยครับ
อืมคิดว่าเป็นคันเดิมไหม
เท่าที่ผมดูผมคิดว่าจะเป็นคันเดิมนะครับบวกกับน้องพนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์เขาแจ้งมาว่าเป็นคนเดิมเขาจำได้เพราะว่าเป็นคนไปทักน้องเขาก่อนว่าเฮ้ยน้องน้องคนเดิมใช่ไหมถ้างั้นเติมดีเซลเลยเต็มถัง
อืมแล้วทีนี้เขาก็เลยขับรถออกไปเลย
ใช่ครับพอเติมเต็มถังปุ๊บเขาก็ มีแบบโวยวายนิดหน่อยเฮ้ยเติมหรือยังอะไรประมาณเนี้ยครับทีนี้
อ๋อ
กัปตันก็เลยเดินไปคุยกัปตันก็บอกเติมแล้วค่ะใจเย็นๆนะคะแล้วสักพักหนึ่งเติมเสร็จเขาบอกกับพี่กัปตันว่าเอาป้ายออกเลยเดี๋ยวจะกลับไปเอาเงินที่บ้านมาจ่ายทีเนี้ยพี่เขาเลยบอกว่าไม่ได้ค่ะต้องชำระที่นี่เลยแล้วเขาก็ขับรถออกไปเลยครับ
อืม อ๋อเขาบอกว่าเขาจะกลับไปเอาเงินมาจ่าย
ใช่ครับแล้วก็เขาขับรถออกไปเลยครับ
อ๋อรอบนี้โดนไปเท่าไหร่ครับ
2,210 บาทครับ
อืมเป็นรถอะไรมาเติมครับ
โตโยต้าไฮลักซ์รีโวสีดำตัว Z ครับ
คิดว่าเป็นคันเดิมไหม
ผมคิดว่าเป็นคันเดิมนะครับแต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือดูกล้องแล้วเราดูป้ายทะเบียนไม่ได้มันเป็นกลางคืนครับก็เลย แต่น้องก็บอกว่าคันเดิมอะครับ
ครับ รอบนี้ได้ไปแจ้งความหรือลงบันทึกประจำวันไหนครับ
แจ้งแล้วครับลงบันทึกประจำวันแล้วครับ